สวัสดีปีใหม่ค่ะ เพื่อนๆชาวธาตุไฟคนโสด Alisamagiciantarot นะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาอัปเดตดวงความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆคนโสดชาวธาตุไฟนะคะ เป็นคลิปแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ การอ่านดวงในครั้งนี้เป็นการอ่านดวงสำหรับเพื่อนๆคนโสดชาวธาตุไฟผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษ สิงห์ และก็ธนูนะคะ และเช่นเคยค่ะ การอ่านดวงในครั้งนี้เป็นการอ่านแบบทั่วไป General Reading นะคะ ดวงโดยรวมไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง พลังงานหน้าไพ่นี้อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงกับใครเลยนะคะ เพื่อนๆบางท่านอาจจะได้รับข้อความที่ไม่ดีต่อใจในคลิปนี้ด้วยก็อย่าเก็บไปคิดมากนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางและนำไปปรับใช้ในชีวิตก็พอนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าไพ่อยากสื่อสารข้อความให้เพื่อนๆคนโสดนะคะ เพื่อนๆคนโสดชาวธาตุไฟค่ะ อย่างไรบ้างนะคะ เรามาดู energy กันนะคะ พลังงานตัวตนของเพื่อนๆคนโสดชาวธาตุไฟนะคะ ได้เป็นไพ่สี่เหรียญค่ะ มีพลังงานของ Eight of Cups มีพลังงานของ Seven of Swords มีพลังงานของ Page of Wands และมีพลังงานของ Ten of Swords ค่ะ เอ่อ พลังงานตัวตนของเพื่อนๆคนโสดชาวธาตุไฟนะคะ ได้เป็นไพ่สี่เหรียญนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ สื่อถึงว่าในช่วงระยะเวลานี้ค่ะ เพื่อนๆอาจจะกำลังเกิดความรู้สึกคิดถึงนึกถึงหรือเป็นห่วงนะคะ ใครสักคนหนึ่งอยู่ก็ได้นะคะ ในบางคนเองนะคะ ไพ่ใบนี้สื่อถึงว่าเราอาจจะกำลังกอดบางสิ่งบางอย่าง บางสิ่งบางอย่างที่เรารู้สึกหวงแหน บางสิ่งบางอย่างที่เรายังยึดติดนะคะ ยังคง เอ่อ อยากที่จะเก็บบางสิ่งบางอย่างเอาไว้นะคะ ไม่ว่าเราจะ ทำได้หรือทำไม่ได้ก็ได้เนาะนะคะ แต่ไพ่ใบนี้นะคะ สื่อถึงความห่วงหาอาทรนะคะ เอ่อ บางคนเองนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้อาจจะกำลังต้องการเก็บเงินนะ เก็บสิ่งของของมีค่านะคะ เอ่อ เป็นช่วงเวลาของการแบบหวงแหนนะคะ สิ่งที่มีคุณค่าทางจิตใจของเราด้วยนะคะเนาะ ในบางคู่บางคนนะคะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ มีไพ่แปดถ้วย เพื่อนๆคนโสดชาวธาตุไฟนะคะ อาจจะเพิ่งเดินออกจากความสัมพันธ์นะคะ ที่เติมเท่าไหร่ก็เติมไม่เต็มเนาะนะคะ บางคนอาจจะเจอรักที่ไม่มีสถานะ บางคนอาจจะเจอความรักที่คลุมเครือไม่ชัดเจนนะคะ ถ้วยใบหนึ่งล้มลงนะคะ เป็นถ้วยที่มันแก้ไม่ได้ เป็นจุดจุดหนึ่ง หรือสถานการณ์อะไรบางอย่างที่มันแก้เท่าไหร่ก็แก้ไม่ได้นะคะ ก็เลยเลือกที่จะเดินหันหลังนะคะ หากอยู่แล้วนะคะ ก็ไม่มีอะไรดีขึ้นเนาะนะคะ ก็ อาจจะต้องเดินตัดใจเดินออกไปทั้งๆที่ยังมีความรู้สึกอยู่เนาะนะคะ เพราะไพ่ถ้วยคือความรักคือความรู้สึกค่ะ มันมีมากเนาะ แปดถ้วย แต่ใบหนึ่งมันล้มลงก็แสดงว่ารักมากชอบมากนะคะ ใครสักคนหนึ่งนะคะในอดีตอาจจะเกิดความไม่ซื่อสัตย์ไหมแอบทำอะไรลับหลังนะคะทำอะไรลับๆล่อๆไม่บอกนะคะ มีไพ่เด็กถือไม้นะคะคนรักอาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าเพื่อนๆก็ได้นะคะในความสัมพันธ์นี้นะคะในบางคู่บางคนนะคะ แต่เป็นคนที่ค่อนข้างมี passion นะคะเป็นคนที่มีพลังเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นในการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะเป็นคนที่ มีความมั่นใจตัวเองสูงด้วยเนาะนะคะมีไพ่สิบดาบด้วยนะคะไพ่ใบนี้สื่อถึงเพื่อนๆชาวธาตุไฟคนโสดอาจจะเคยถูกแทงข้างหลังก็ได้เนาะนะคะอาจจะเพิ่งไปรับไปรู้ก็ได้นะคะว่าเขามีใครของเขาอยู่แล้วก็เป็นไปได้นะคะหรืออาจจะเป็นฝั่งเราไหมนะคะที่มีคนของตัวเองอยู่แล้วก็เป็นไปได้แต่ไพ่ใบนี้นะคะสื่อถึงความเจ็บปวด นะคะเจ็บหนักมากเลยค่ะนอนลงไปจมกองเลือดเลยเห็นไหมแผลค่อนข้างลึกนะคะมีทั้งความเจ็บปวดผิดหวังนะคะในอดีตนะคะมันมีความหวังมากมายอยู่ตรงนี้นะคะในความสัมพันธ์แม้ว่ามันจะคลุมเครือนะคะแต่ว่าในใจก็พยายามที่จะฝืนหรือว่าพยายามที่จะยื้อเอาไว้พยายามที่จะรั้งเอาไว้แต่การห่างออกมาตัดออกมามันเป็นเพราะความรู้สึกน้อยใจความรู้สึกเสียใจด้วยนะคะมีความน้อยเนื้อต่ำใจกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่พยายามบางคนอาจจะเคยเจ็บเลือกเจ็บมาอยู่คนเดียวก็ได้นะคะพลังงานหน้าไพ่นี้นะคะสามารถสลับฝั่งกันได้ในฝั่งของคุณและคนรักเป็นไวเวอร์ซ่าได้เพื่อนๆลองสลับดูนะคะ ทีนี้เรามาอัปเดตนะคะว่าตอนนี้คนเก่าๆของเพื่อนๆคนโสดชาวธาตุไฟค่ะเขาเป็นยังไงบ้างเอ่ย พลังงานตัวตนของเขาได้เป็นไพ่ Four of Artemis ดูเหนื่อยนะ มีพลังงานของ Page of Pentacles มีพลังงานของ The Old King ค่ะ แฟนเก่าของเรานะคะ บางคู่บางคนเองอาจจะเป็นคนที่เกิดในลัคนาราศีมีนก็ได้นะคะ มีพลังงานของ The Battle Wagon ค่ะ บางคู่บางคนนะคะ คนรักอาจจะเป็นคนที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎก็ได้นะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ มีหกดาบด้วยนะคะ Six of Artemis พลังงานตัวตนของเขานะคะ ได้เป็นไพ่สี่ดาบนะคะ ไพ่ใบนี้สื่อถึงความเหนื่อยนะคะ ความเหนื่อยล้านะคะ เอ่อ เป็นช่วงเวลาที่เขาหันกลับมาอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ แล้วก็ทิ้งตัวลงไปนอนนะคะ เป็นช่วงของเวลาอยากพักนะคะ จากบางสิ่งบางอย่างค่ะ ที่อาจจะเพิ่งเดินออกมาด้วยเนาะนะคะ ความสัมพันธ์อาจจะถูกแขวนเอาไว้นะคะ แล้วก็เห็นไหมเอ่ย หกดาบนะคะ พักเบรกในความสัมพันธ์เนาะนะคะ การพักเบรกออกมาจากความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างเหนื่อย ไพ่สี่ดาบคือความพยายามมากๆ สู้มาแล้วนะคะ สู้มามากเพียงพอแล้ว แล้วก็ถอยหลังดีกว่านะคะ หลังชนฝาแล้วอะนะคะ ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงแล้ว ขอยอมแพ้นะคะ ขอยอมแพ้แล้วก็มาอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนั่นเองนะคะ ไพ่ The Old King สื่อถึงว่าแม้ว่าจะเดินออกมานะคะ แต่ก็ยังคงมีใครสักคนหนึ่งที่เขายังยึดติดผูกติดด้วยนะคะ ความสัมพันธ์นั้นอาจจะถูกแขวนเอาไว้ด้วยตัวของเองนะคะ หรือว่าตัวของเขาเนี่ยแหละค่ะ เอาตัวเองค่ะไปแขวนความสัมพันธ์นั้นอยู่ แม้ว่าจะมีการห่างกายออกมาแล้วนะนะคะ แต่ว่าใจค่ะก็ยังคงยึดติดหรือผูกติด หรือนึกถึงใครสักคนหนึ่งอยู่ด้วยนะคะ แต่ว่าอยู่ตรงนั้นไม่ได้นะคะ อยู่ตรงนั้นแล้วเหนื่อย ก็เลยเลือกที่จะเดินออกมานั่นเองนะนะคะ มีไพ่เด็กถือเหรียญนะคะ แล้วก็ The Battle Wagon ช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาโฟกัสกับเรื่องของการทำงานนะคะ เรื่องของการหาเงินนะ เรื่องของการเรียนนะคะ เรื่องของความมั่นคงในชีวิตนะคะ เป็นช่วงเวลาของการลงมือปฏิบัติสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ ที่ คนคนนี้ค่ะ เป็นคนที่ค่อนข้างมี มีความถนัดในด้านการลงมือปฏิบัติ การลงมือทำนะคะ การออกแรง การลงแรง การ ลงสนามนะคะ ไพ่ The Battle ก็ยังสื่อถึงว่าเขาเองอาจจะได้มีเกณฑ์เดินทางไปต่างจังหวัดต่างประเทศได้ด้วยนะคะ หรือคนคนนี้นะคะอาจจะทำงานนะคะที่ต้องเอ่อเจอกับชาวต่างชาติเนาะนะคะ ต้องใช้ภาษาต่างประเทศในการสื่อสารได้ด้วยนะคะ ลักษณะของคนคนนี้ค่ะ เอิ่มเขาเองอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำก็ได้เนาะนะคะ ชาวมีนกรกฎพิจิกนะคะ คนรักเก่าของเพื่อนๆนะนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่มี มี เอ่อ มี มีความนุ่มนวลนะคะ แล้วก็ เอ่อ จริงๆเป็นคนมั่นใจตัวเองแหละนะคะ แต่ว่าคือภายในใจของเขาอะค่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่แบบมีลุคมีฟอร์มไหมนะคะ keep look วางฟอร์มเก่งไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยเปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงก็ได้นะคะ เป็นคนที่โอนอ่อนผ่อนตามนะคะ แต่ว่าบทจะใจแข็งนะคะ หรือว่าบทเอาจริงเอาจังนะคะ ฉันก็ต้องลุกขึ้นมาสู้นะคะ เพื่อบางสิ่งบางอย่างของตัวเองก็ได้นะคะ แต่คนคนนี้ค่ะ เป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์นะคะ เป็นคนทันสมัยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ทันเทคโนโลยีชอบแต่งตัวนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบดูดีนะคะ ในด้านของการดูแลภาพลักษณ์ของตนเองนะคะ ก็จะมีการเอาใจใส่ด้วยเนาะนะคะ เอาใจใส่เรื่องของภาพลักษณ์นะคะ ของตนเองด้วยเนาะนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคนใหม่ๆค่ะ หากเพื่อนๆคนโสดชาวธาตุไฟค่ะกำลังเจออยู่นะคะ คนใหม่ๆนะคะ หรือว่ายังไม่เจอเรามาดูว่าคนคนนี้ค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคนใหม่ๆเนี่ยจะเป็นยังไงเอ่ยนะคะ มีพลังงานของหนึ่งไม้เท้านะคะ Ace of Wands มีพลังงานของ Seven of Pentacles มีพลังงานของ Judgment คนคนนี้อาจจะเป็นชาวต่างชาตินะคะ หรือเป็นผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกนะคะ มีไพ่สองดาบค่ะ และ มีไพ่ Temperance ค่ะ อาจจะเป็นชาวธนูลัคนาธนูได้ด้วยนะคะ แม่หมอมองว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคนใหม่ๆนะคะ เพื่อนๆอาจจะเจอกับเขานะคะ จากการทำงานนะคะ บางคนอาจจะทำงานที่เดียวกัน บางคนอาจจะต้องไป พบปะนะคะ ในระหว่างของการเจรจานะนะคะ เจรจาเกี่ยวข้องกับการทำงานหรือธุรกิจก็ได้นะคะ เขาเองอาจจะเป็น partner คู่ค้าหุ้นส่วนเราก็ก็ได้นะคะ และคนคนนี้ค่ะอาจจะเป็นคนเก่าๆค่ะ คนที่เราเคยแบบคุยด้วยนะคะ คนที่เราเคยจบลงไปแล้วนะคะ กลับเข้ามาวนเวียนในความสัมพันธ์นี้ก็เป็นไปได้นะคะ ลักษณะของคนคนนี้จะเป็นคนที่ค่อนข้างปรับตัวได้ดีนะคะ แต่มีความลึกลับนะคะ เป็นคนที่ เข้าถึงยากนะคะ บางคนอาจจะดูเหมือนแบบมีอะไรที่เขาเก็บซ่อนนะคะ เก็บซ่อนความรู้สึก บางสิ่งบางอย่างเขาอาจจะไม่ค่อยบอกก็ได้นะนะคะ หรือว่าบอกไม่หมดก็ได้ เราอาจจะรู้สึกว่าคนคนนี้ดูแบบดูยากจัง เราอ่านใจเขายากนะคะ ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วภายในใจเขารู้สึกยังไงเนาะนะคะ แต่คนคนนี้ค่ะจะเป็นคนที่ค่อนข้างปรับตัวได้ดีนะคะ เป็นคนที่ปรับตัวเก่งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ เอาใจเขาใส่ใจเราเนาะนะคะ เป็นคนที่แคร์ความรู้สึกของคนรอบข้างด้วยเนาะนะคะ ลักษณะของความสัมพันธ์นี้นะคะ จะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะนะคะ คนคนนี้ก็เป็นคนที่ค่อนข้าง ค่อนข้างโอเคนะนะคะ เป็นคนที่ขยันนะคะ ชอบทำงานนะคะ เป็นคนที่ให้ความสำคัญกับการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งค่ะ เขาก็จะแบบ เต็มที่นะคะ เป็นคนที่สุดนะ สุดนะคะ ก็คือทุ่มสุดนะคะ ไพ่แปดเหรียญคือคนที่ขยันทำงาน ขยันทำทุกๆวันนะคะ ให้มันเกิดความเชี่ยวชาญนั่นเองนะคะ แสดงว่า คนคนนี้ค่ะ เป็นคนที่ต้องการความสัมพันธ์ที่มั่นคงยืนยาวนะคะ คุยกันไปเรื่อยๆ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะคะ แต่แน่นอนมีไพ่สองดาบเข้ามานะคะ ลักษณะของความสัมพันธ์ที่อาจจะเป็นตัวเลือกทางเลือกของกันและกันได้ด้วยนะคะ มันมีความคลุมเครืออยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็คนคนนี้ค่ะ เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยรีบนะคะ เอ่อเนื่องจากเขาค่ะต้องการที่จะตามหาความสัมพันธ์ที่มั่นคงนะคะ เพราะฉะนั้น หากเขาเจอใครสักคนหนึ่งนะคะ คนคนนี้เขาก็อยากที่จะแบบใช้เวลาในการเรียนรู้ศึกษานะคะ ดูใจนะคะ เรียนรู้ศึกษาดูใจซึ่งกันและกันนั่นเองเนาะนะคะ คนคนนี้นะคะเป็นคนที่ เป็นนักสู้นะ มีเรื่องของนักสู้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่จริงใจนะคะ รักจริงเกลียดจริงนะ รักจริงเกลียดจริงนะคะ เป็นคนที่อาจจะไม่มีตรงกลางนั่นเองนะนะคะ มีแต่ทำกับไม่ทำเลยนะคะ แค่นั้นเองนะคะ เรามาดูนะคะว่าหากเขาเข้ามาค่ะ เขาจะ take action ยังไงบ้างกับความสัมพันธ์นี้คะ มีไพ่แปดไม้ค่ะ มีไพ่ Queen of Wands มีไพ่ The Fool นะคะ มีไพ่หกไม้ค่ะ และมีไพ่สี่ดาบค่ะ เอ่อคนคนนี้ค่ะจะเป็นคนที่รักอิสระด้วยเนาะนะคะ ช่วงระยะเวลานี้ค่ะ ก็เป็นช่วงเวลาที่ เขาอาจจะเพิ่งเหนื่อยนะนะคะเพิ่งเหนื่อย เป็นช่วงเวลาที่เหนื่อยนะคะ แล้วก็อาจจะเพิ่งเดินออกจากความสัมพันธ์มาก็ได้นะนะคะ หรือว่าในชีวิตของเขาค่ะมันมีเรื่องที่ต้องไปดีลนะไปจัดการเยอะแยะมากมายเลยนะคะ คนคนนี้ค่ะอาจจะช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาแบบเริ่มกลับมาโฟกัสกับตัวเองมากขึ้นนะคะ หลังจากที่ความสัมพันธ์ในอดีตค่ะ อาจจะดูเหมือนกับ ไปไม่ถึงฝั่งสักทีหนึ่งเนาะนะคะ รักๆเลิกๆนะคะ เออมามาหายหายนะคะ เป็นตัวเลือกยังไม่เจอคนที่ใช่สักทีหนึ่งคนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างเลือกเยอะนะคะ แล้วก็เป็นคนที่อาจจะให้ความสำคัญกับเรื่องของการทำงาน หรือเรื่องของชีวิตส่วนตัวมากไปสักหน่อยนะคะ แล้วก็คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างรักอิสระนะคะ ชอบท่องเที่ยว รักในการออกไปเจอเพื่อนฝูงนะคะ ไปใช้เวลาอยู่กับเพื่อนๆ ไปเที่ยว ไปดื่มนะคะ ปาร์ตี้สังสรรค์ออกงานสังคมนะคะ เป็นคนที่ชอบผจญภัยด้วยนะคะ ไม่กลัว ชอบเปิดโลกทัศน์นะคะ เปิดพบเอ่อเปิดประสบการณ์ใหม่ให้กับตัวเองเนาะนะคะ แต่ไพ่ใบนี้นะคะสื่อถึงพลังเนาะนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างฉลาด เพื่อนๆค่ะอาจจะได้รับข้อความจากเขาในทุกๆวันเลยเนาะนะคะ เพราะคนคนนี้ค่ะหากเขาอยากคุยกับใครนะคะ เขาก็จะแบบพิมพ์ไม่หยุดเนาะนะคะ พิมพ์ไม่หยุด ถามตลอดทั้งวันอะนะคะ แต่ถามพิมพ์มาแต่ว่าแบบโทรไหมอะคะก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีลูกเล่นนะคะ อืมบางสิ่งบางอย่างก็อาจจะดูแบบแปลกๆนะคะ เราอาจจะแบบฉงนนะคะ งงงวยกับการกระทำของเขานะคะ แต่ว่าคนคนนี้ค่ะจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีชั้นเชิง แล้วก็เป็นคนที่มีลูกเล่นพอสมควรเลยเนาะนะคะ เขาจะเข้ามาปลุก passion ในตัวคุณนะคะ แล้วก็เพื่อนๆเองค่ะจะอาจจะได้รับ ข้อความนะคะจากเขาอย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะ บางคนเองนะคะอาจจะมีนะคะการได้ชวนกันนะคะไปท่องเที่ยวด้วยเนาะนะคะไปเดทนะคะหรือว่าไปทานข้าวได้ด้วยนะคะ เเรามาดูกันนะว่าพลังงาน outcome จะเป็นยังไงเอ่ย แม่หมอมองว่าคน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 นี้เป็นคนที่ค่อนข้างเก่งนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างเก่งแล้วก็ไม่เกรงกลัวกับ สิ่งที่ ที่เขาต้องเผชิญอยู่นะคะเป็นคนกล้าได้กล้าเสียนะคะหากเพื่อนๆกำลังตามหานะคะคนที่กล้าได้กล้าเสียเก่งมีความสามารถนะคะมั่นใจตัวเองสูงเป็นนักกิจกรรมนะคะชอบออกงานสังคมนะคะชอบที่จะไปผจญภัยนะคะเจอผู้คนมากมายนะคะหากเราเป็นคนที่ ชอบออกสังคมเก่งนะคะก็คนคนนี้ค่ะตอบโจทย์เลยเนาะนะคะ เขาเป็นคนที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนะคะแล้วก็ไม่ว่าอะไรที่เขาจะต้องเจอค่ะเขาจะต้องเอาชนะมันให้ได้นะคะและโดยส่วนใหญ่ค่ะเขาก็เอาชนะได้เพราะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างเก่งนะคะอืม เรามาดูนะคะว่าพลังงาน outcome จะเป็นยังไงเอ่ย สี่ถ้วยนะคะ ห้าดาบ หนึ่งไม้ Temperance และ Two of Cups ค่ะว้าว พลังงาน outcome ค่ะ แม่หมอมองว่าเพื่อนๆคนโสดชาวธาตุไฟอาจจะมีคนคุยนะคะ หรือว่ามีคนสานสัมพันธ์ อยู่เรื่อยๆนะนะคะ มีไพ่สี่ถ้วย แต่อาจจะยังไม่เจอคนที่ถูกใจไหมนะคะ หรือว่าคนที่ถูกใจค่ะ ก็ยังมีบางสิ่งบางอย่างที่แบบคนที่อยากแบบโอ้ให้คนอยากคนที่อยากได้ค่ะ ก็ไม่ถูกใจ ส่วนคนที่เข้ามาใหม่ค่ะ ก็มีบางสิ่งบางอย่างที่แบบเออมันไม่ถูกใจอ่ะ ไม่เอาอยากได้คนนี้อยากอยากได้ความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ แต่แบบเออทำไมมันถึงไม่แบบลงตัวสักทีนึงนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราอาจจะรู้สึกแบบนอยๆดาวๆได้เนาะนะคะ ไพ่ห้าดาบนะคะ สื่อถึงความเครียดนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้อาจจะเป็นช่วงที่เพื่อนๆมีความเครียดนะคะ หรือเกิด challenge นะคะ ความท้าทายในชีวิตอยู่นะนะคะ บางคนอาจจะต้องไปเจอกับคนหลายๆคนนะคะ รอบตัวที่มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันนะคะ มีการใช้คำพูดที่ตรงไปตรงมานะคะ แล้วก็ทำร้ายน้ำใจซึ่งกันและกันได้ด้วย อันนี้ให้ระมัดระวังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือคนรอบตัวหรือคนในครอบครัวนะคะ ก็ให้ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์นะคะ มีไพ่หนึ่งไม้เท้านะคะ บางคนอาจจะต้องการ ความสัมพันธ์ที่มั่นคงยั่งยืนยาวนานไหมเนาะนะคะ เป็นช่วงเวลาที่เพื่อนๆได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะนะคะ หนึ่งไม้เท้าคือการเริ่มต้นใหม่นะคะ แม่หมอมองนะว่าหากเพื่อนๆนะคะ รู้สึกว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่นะคะ ก็ไม่เสียหายอะไรนะคะ ที่เราจะเปิดใจนะคะ ได้เรียนรู้และศึกษาดูใจกันนะคะ เราอาจจะรู้สึกว่าคนคนนี้แหละคือคนที่ ที่เป็นเนื้อคู่ของเราก็ได้นะคะ หากเรารู้สึกว่าคนคนนี้ เป็นคนที่แบบ ดูดีอะนะคะ แล้วก็เข้าใจในตัวเรานะคะ แล้วก็พร้อมที่จะเข้ามาแบบเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเรานะคะ มันก็ไม่เสียหายนะคะ ที่เราจะแบบเรียนรู้เปิดใจนะคะ แล้วก็ศึกษาดูใจกันเนาะนะคะ ไพ่ของโซเมทของเนื้อคู่เกิดขึ้นแล้วนะคะ ในปักนี้มีไพ่ Temperance ค่ะ คือการปรับตัวนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ สื่อถึง ลักษณะของความสัมพันธ์ค่ะ เราอาจจะ ได้ได้เรียนรู้และไปเจอกับเขานะคะ จากการออกงานเลี้ยงงานสังสรรค์งานสังคมนะคะ หรือว่า เอ่อ การที่เราออกไปข้างนอกนี่แหละ เราจะได้เจอกับคนคนนี้นะคะ ซึ่งก็มีเกณฑ์ที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันเลยนะนะคะ เหนือสิ่งอื่นใดไพ่ใบนี้นะคะ คือการปรับตัวนะคะ แล้วก็ เอ่อ การเรียนรู้ศึกษาดูใจกันไปก่อนนะ แปลว่าอะไร แปลว่า ถ้าเราเปิดใจ เราเปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะ เอ่อ ความสัมพันธ์นี้มันสามารถพัฒนาได้นะคะ แล้วก็ไปได้ยาวๆเลยนะคะเนาะ อืม ก็ เป็นกำลังใจให้นะคะ ทีนี้เรามาขอคำแนะนำนะคะ จากไพ่ Lovers กันนะคะ ว่า Lovers เขาอยากจะแนะนำอะไรเพื่อนๆเอ่ย แม่หมอเลือกไพ่ใบนี้นะคะ Romance Cupid's Arrow Strikes เขาบอกนะคะว่าช่วงเวลาแห่งความโรแมนติกกำลังเกิดขึ้นแล้วนะคะ กามเทพได้แผลงศรแล้วนะคะ เพื่อนๆเจอคนคนนั้นแล้วหรือยังเอ่ยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ หากใครต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์ดีมาได้เลยนะคะ รายละเอียดอยู่ที่ช่อง description ด้านล่างนะคะ หากได้ข้อความที่ไม่ดีต่อใจในคลิปนี้ ก็อย่าเก็บไปคิดมากค่ะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทาง และนำไปปรับใช้ในชีวิตก็พอนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดปุ่ม subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้กับช่องของแม่หมออลิสาด้วยนะคะ ก็สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีสุขสมหวังนะคะ คิดสิ่งใดสมหวังดังปรารถนานะคะ สวัสดีค่ะ